ผู้พายกับอุ๊ย
เฮ้ย เสียงอะไรที่ประตู อ่ะสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้นะท่านผู้ชมนะครับก็
โอ้ยเหลือบตา
นะครับเราพาท่านผู้ชมนะครับผมเดินทางนะครับผมมาที่ศาลปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับผมหรือว่าปู่โสมบ้านร้างนะครับท่านผู้ชมครับก็
ค่ะ เมื่อที่แล้วก็เข้าปังๆเต็มๆทั้งถูกทั้งเซมซี่
แมน อุ้ยปูไหแมนให้ใด เซียมซีก็ได้นะครับแล้วก็
เซมซี่ได้แปดสองเก้า
แมน
โอ้ทูบได้แปดสองเก้าแล้วก็เซมซี่ได้สองเก้า
แมนครับผม
เป็นตัวเลขตัวเดียวกัน
หลายท่านบอกว่าอย่าลืมตามปู่โสมเด้อว่างั้นนะครับผมก็ไม่พลาดนะท่านผู้ชมครับตามแน่นอนนะครับผมวันนี้นะครับแต่ว่า นะครับเราจะนะครับผมวันนี้มาขอต่องวดเลย
ค่ะ
นะครับผมมาบอกกล่าวปู่ไว้ก่อนเพราะว่าสิมีโอกาสได้มาหาปู่มาเว้นอีกอยู่
จ้ะ
นะครับเพราะว่า
สมาช่วงกลางวันนำ
แมนเพราะว่าสิมาบอกปู่ไว้ว่าเพื่อเพิ่น นู่นนั่นนี่อย่าได้นั่นอย่าได้นี่ให้เพิ่นไปเข้าฝันเนาะ
อย่าว่าเด้อเมื่อคืนน่ะฝันได้บ่สัก
นั่นเป็นยังไง
โอ้ยฝันเห็นผู้เฒ่ายังวะ
อืม
ฝันเห็นผู้เฒ่าไปยืนยิ้มไหมอยู่หน้าบ้านไหม
อืม
เออ ก็เลยว่าเอ้า แล้วคือมายืนยิ้มให้หมายความว่าใด
โอ้
สงสัยเราสิคิดว่า เลขที่เราหายไปเห็นบ่
อืม
ขย้อนรอบนั้นที่เฮามาน่ะปูแห้งอีหลีเด้
ปูแห้งเหรอครับวันนั้นนะท่านผู้ชมครับ
เออ
ถ้าเห็นเงาจะเห็นอย่างไรเมื่อนั้น
แม่นจ้ะ แล้วบ่คิดว่าโอ้ยปูให้แม่นแห้งสมกับเราไปหายไหม
ถ้าเห็นเงาเพิ่นนี่ แม่น
แล้วว่าตาเฮานั่นบ่ไปหาเราจักเทื่อ มันโดนแห้ง ที่แรกอ่ะเราเราบ่หายแม่นบ่บ่ซักว่าน่ะ
อืม
เออบัดพอแต่เราหันหลังกลับเราหายเลยแม่นบ่
แล้วหายเลยแบบในความฝันน่ะ
น่ะ เห็นบ่
นะครับยังไงเราก็ตามต่อนะท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับงวดนี้ก็เออยุงกัด นะครับผมแต่วิ
ยุงเยอะ ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียด
ก่อนสิเขาไปบอกเพิ่นก่อนนะ
ฮะ
บอกปากนะบอกแม่นางธรณีนะ ท่านผู้ชมครับเป็นบรรยากาศตอน
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าไร่เจ้านา
ดึกเลยนะผมวันนี้และกลางดึก
เจ้าป่าเจ้าสวนพร้อมทั้งเทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้สิงสถิตอยู่สถานที่บริเวณของปู่โสม
บ้านล่างนะ
บ้านร้างนี่ล่ะอ่าลูกหลานช่องบ่าวศักดิ์คักอรวดแล้วก็วีสุภาพร มื้อนี้มีโอกาส
ครับ
ถือว่าเป็นมื้อดีเลยได้บ่าวศักดิ์
มือดีมือดีเลย
ก็สิว่ามื้อดีนั่น ปกติแล้วอยากมาวันพระ
แม่น
มันมีแนวแบบว่าดึงบ่ให้มา
ไหวมาก
อืม ก็เลยมื้อนี้ตั้งใจมาหมอเลยเอา พอดีเมื่อคืนฝันเห็นคนเฒ่าเลยว่าต้องคิดว่าเป็นปู่โสมแน่นอน
แล้วตอนนี้ก็บรรยากาศก็เป็นยังไงก็ไม่รู้ท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สีว่องเว้งอ่ะ
สีว่างเวงแล้วก็
มีแต่เสียงกบเสียงเขียดนะท่านผู้ชม
ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียดแต่ตอนนี้
แล้วตอนนี้ฟ้าร้องด้วยนะท่านผู้ชม ไปเฮ้า
ไปไปย่านฝนตก
ไปบอกปู่ปะ กลัวนะวันนั้นเราเจอเงา
รอบนั้นเขาเห็นอยู่นี่เลย
เออ
เป็นสีขาว
แม่นงวดที่แล้ว
เป็นอืม
เพิ่นย่างให้เห็นเลยเด้อ
เป็นวันพระด้วยรอบนั้นที่เรามานะ
แม่น
อืม อู้ขอที่ไพ่กับพ่ออุ้ย
เฮ้ย
อิหยังบ่สัก
เสียงอะไรที่ประตู สติได้ห้อสติได้มั้นี่ สติเลยบอกเจ้าของนี่แหละ
บอกไผ โอ้ย ตั้งสติดีๆเอาดีๆเด้อมื้อนี้เด้อ
ไป ไม่ยังหมดตี
อย่าให้พบอย่าให้พ้อแนวบ่ดีเด้ เพราะว่ามื้อนี้ลูกหลานสิมาเอาแต่โตดีโตงามเอาสามโตสองโตเอาแม่นๆ
แม่ เสียดายบ้านบ้านเก่ามันก็เมียนบ้านใดหรือบ้านใดอีก
โอ้ย เฮ้ย โอ้ย
น้องพี่
ขนลุกไหม
เออคนลุกเอ้า
เห็นหน้าปู่เอ้า
เฮ้ย ท่านผู้ชม ปู่ลงมานั่งข้างล่างอีกแล้ว
เฮ้ย
ปู่ลงมานั่งข้างล่างอีกแล้วท่านผู้ชม
เอาสัก
แน่ พี่
ฮะ
รอบก่อนเพิ่นมานั่งยุคมองนี่เลย
รอบก่อนรอบก่อนเพิ่นลงมานี่
เออ
แล้วก่อนเฮาสิไปเฮาเอาปู่ขึ้นได้บ่สัก
แมน
เอ้า
เอาปู่ขึ้นไว้อย่างดีเลย
มีคนมาเล่นแท้ๆเลยบ่สักพี่ว่า
แต่ว่า บ่มีไผมาดอกวิ
ฮะ
ไม่มีใครมาหรอกครับท่านผู้ชม
พี่ว่าต้องมีคนมาเล่นองค์ปู่แท้
ฮะ
รูปปั้นปู่แท้
โอ้ยอย่าว่าเถอะ แต่ว่าองค์ปู่องค์เก่านี่ สองครั้งนะท่านผู้ชมนี่รอบแรกนั่งอยู่ตรงนี้นะครับงวดที่แล้ว
เออ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ
แต่ว่าเพิ่นนั่งเบิ่งเบิ่งเลขธูปโอ้เลขธูปงวดว่างหันตัวนี้ อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวดูก่อนด้านหลังปู่มีอะไรไหม เผื่อมีเหมือนตัวเลข เอ้า
แมงเยอะแห้งแมงตัวน้อยคันๆ
ผู้ชม ดูดูปู่เด้อ ปู่มานั่งเบิ่งเลขธูปตัวนี้แปดสองเก้า
เออ เออ
เฮ้ยเลขสิมาตัวเก่าบ่วิ
ใคร เบาสัก
ฮะ
ขย้อนเราไปยืนยิ้มให้เมื่อคืน
โอ
เป็นผู้เฒ่ามายืนยิ้ม
้
แล้วบ้านนี่นี่ เหมือนกับปู่อยากเสื่อเห็นว่าเห็นบอล่ะ
เห็นบ่นี่เห็นบ่แล้วสิว่าเนาะ
เออ
ท่านผู้ชม
เห็นบอนี่ นี่
อืม นี่เลข แปดสองเก้านะท่านผู้ชม
เลขเก่าเลยเดี๋ยวนี้บ่สักเลขที่เฮาไปจุดนี่
นี่เลขธูปครับท่านผู้ชมมึงดีๆเด้อ
อืม
นี่นะครับ เลขตัวเดิมเลยนะครับผม อะไรล่ะคือบ่เห็นชัดโอนนั่นเด้
มันจางแล้วมันก็
แปดสองเก้าแต่ว่าปู่แล้วก็มานั่งอยู่หม้องนี้วะ
เหมือนกับปู่อยากซื้ออหย่างให้เฮาฮู้แท้ๆเลย
มึงดูดีๆนะท่านผู้ชม เนาะ
แม่น เฮ้ย ปู
วิ
ปู
เห็นคือกันบ่วิ
เออ
เฮ้ยท่านผู้ชม ปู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 ขยับเองไหม เฮ้ย
เฮ้ยบ่าวศักดิ์
เฮ้ยมีมีมีแมงอันนี้มานำ
ผีเสื้อผีเสื้อ ตอนนี้ฝนที่ตกี
ผ เสื้อ เฮ้ย
เอาจังสิซะบ่าวศักดิ์
มีคนลุกเลยท่านผู้ชม
เฮาทำความสะอาดปู่แล้วก็ฟ้าวบอกปู่ซะ
ฮะ แล้วแล้วองค์องค์ปู่องค์นี่ล่ะ
เอาไว้นี่ก่อนเพราะว่าเหมือนกับปู่อยากซื้อหยังสักอย่างเลย
แล้วปู่อยากนั่งอยู่นี่บ่
หรือว่าปู่สินั่งรอเพิ่นสิให้โชคเฮาไง
เออ เฮ้ยนั่น
ฮะ
นกใหญ่ มองเก่า
นกนกที่เพิ่นเฝ้าอยู่นี่อยู่ตลอดเด้
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ ท่านผู้ชมดูดูด้วยกันนะครับผู้ชม
ขออนุญาตขออนุญาตจัดของแป๊บหนึ่งเด้อ
ปาดดิ
ค่ะ
โอ้แสดงปาฏิหาริย์ยังคักเลย
ปูนี่ว่าแล้ว
ไม่ธรรมดาท่านผู้ชม
เหมือนมีแนวอันนั้นเลยน่ะ เห็นบ่บอกว่า ตาหาว่าตั้งสีมา
อืม
บังเอิญว่าวันเมื่อวานเรามีงานไง
ไปตอนนี้ แมนแมนเลิกบริมา
เมื่อวานเมื่อก่อนที่วันวันวันผ่านไหม
แมน
เออว่าตั้งใจว่าสิมาหาปู่วันพระ
เอาโอเคโอเคเดี๋ยวบอกปูก่อน
ตั้งใจว่าสิมาหาวันพระแต่ว่า
ท่านผู้ชม
มีงานก่อนเลยบ่ได้ไปแสดงว่าปู่บ่ให้มา
แมน
เหมือนนี่แหละ
นี่พี่จุดจุดจุดเทียนนะพี่
ตั้งใจแฮะ ฮะ
จุดเทียนแสงสว่างนะเว้ย
นี่แหละกำลังสิจุดนี่แหละ วันนี้ได้ได้เทียนมาใหม่นะคะ เอฟ ซี เมื่อนี้ได้เทียนมาใหม่เพราะว่า
ว้าเทียนเล่มใหญ่เลย
มันเบิดแล้ว
อืม นี่ครับเทียนใหญ่
เฮ้ย
ฮะ
ผู้ใดเฮ็ดหยัง
เอา เฮ้ยคือตาลายหมอนะ
อืม
บ่ได้ตาลายเนาะ
อืม
ฮะ วิ วิ จุดเทียน
หึ
จุดเทียน
โอ้ย
ท่านผู้ชม
เป็นหยัง
ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนปู่
มีความรู้สึกว่าบ่าวศักดิ์
เหมือนปู่จะ
ปู่สิให้โชคอีกเด้นี่
จะ ปู่จะต้องการอะไรเหมือนปู่ต้องการจะสื่ออะไรผ่านวินะท่านผู้ชม
มีว่าปู่สิให้โชควันนี้อีกบ่าวศักดิ์เว้าแล้วก็ขนขนลุก
ฮะ เป็นยังไง
บ่รู้ มันด้วยความรู้สึกจังสั่นแหม
อืม เอาฟ้าฟ้าฟ้าโอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนะท่านผู้ชมครับไป ท่านผู้ชมครับดูเหมือนว่าวันนี้นะครับ เหมือนว่ามีพายุมานะท่านผู้ชมนะครับ
มันลมเนาะ
แม่นแม่น ลมลมพายุมา
เป็นลมๆแหมบ่าวศักดิ์
นะครับอ่าเดี๋ยวเรารีบๆไปขอปู่นะครับผม
เอาเตรียมของแล้วเนาะบ่าวศักดิ์เนาะ
แม่นแม่นเตรียมของเลย
เตรียมของเลย เพราะว่าย่านฝนตกค่ำก่อน เพราะสิบ่ได้ตัวเลขเด้
สวัสดีท่านผู้ชมกันแล้วกัน สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็นะครับ ตามต่องวดนะครับผมของปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะท่านผู้ชมนะครับ พอมาถึง
นานๆมาที คือหมายว่าหันบ่นานๆมาที
แม่
มักจะปังปังอีหลีเขาอีหลี
พอมาถึงท่านผู้ชมครับสิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ ปู่มานั่ง ปู่องค์เก่ามานั่งอยู่ข้างล่างนะครับ
อืม
หันหน้าใส่ตัวเลข
ค่ะ
แล้วตามที่ท่านเห็นเมื่อกี้เลยนะครับผม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ท่านผู้ชมครับ
วันนี้
ผมบอกเลยว่า
เอาแต่ธูปอย่างเดียวเด้อ
แม่นถูกดอกเดียวเลยขอต้นงวด
ดอกเดียวเลย
มา ฝนก็สิบ้าเพราะฝน
วันนี้จุดธูปจุด
สาธุ
เดี๋ยวพี่ขอเอง
หืม
พี่สิขอเอง
บ่
คือว่าบ่หันพี่ก็ขอได้
แต่ว่าเมื่อกี้นี่ วังที่พี่จุดเทียนนะท่านผู้ชม
อืม
ดูเหมือนว่า
พี่มีความรู้สึกว่าเหมือนปู่จะให้โชค
เหมือนเสียงคนแก่อีกเหมือนเดิม
อ่ะ
นะครับเหมือนปู่เพิ่นสิซื้อเนาะ
ไม่แนว ไม่แนวอันใส่ได้บ่ไอ้เอาไปจดได้อีกบ่
บ่ได้บ่ได้เอาสั่งได้เลยเร็วฝนสิมาหรอก
ได้แล้วบ่แนวจุดนี่เอ้า วันนี้มีน้ำชาเด้อเพราะว่า ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นมักน้ำชา น้ำชา
เอาดี
โอ้เอ้ย ดลบันดาลดล จิตดลบันดาลให้ลูกหลานจับธูปจับเทียนจับแนวใดแนวดีๆนั่นล่ะเอาออกมาโลด ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มีโชคมีลาภแหน่นะ บ่หันเพิ่นก็บ่ได้ เนาะ
โอ้ยนี่ปูเอ้ย
ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ได้ เพราะว่าห่างหายโดน
ยาเด้อปูเด้อ
ห่างหายโดนแรง
ฝนก็สิมาล่ะปู
ขนมปัง เฮ้ย
เฮ้ย บ้านหลังเก่าเลยนะคุณผู้ชม
แห้งแต่ลมเนาะ
อุ้ย
มาใครล่ะใครล่ะ
สติเด้อสติเด้อมื้อนี้เด้อ
สาธุสาธุสาธุเด้อธูปดอกนี้ที่ลูกหลานจับขึ้นเพื่อสิขอโชคขอลาภขอสามตัวสองตัวขอให้แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าไร่เจ้านาเจ้าป่าเจ้าสวนพร้อมทั้งเทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้สิงสถิตอยู่ในสถานที่ ผืนแผ่นดินหรือว่าในที่หม้องนี้ก็ดี หรือว่าปู่โสม ดลบันดาลให้ลูกหลานจับธูปออกมาธูปในกล่องนี่ล่ะลูกหลานสิขอจับ ขอให้ปังๆสามตัวเด้อ
ปังๆเด้อปูเด้อ ตอนนี้ได้ยินเสียงฝนไหมท่านผู้ชมนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สาธุสาธุ เบิ่งให้ดีๆเบิ่งให้คักๆได้บัดเอาแต่ตัว
วันนี้ผมผมขอเอาองค์ปู่วางวางไว้ตรงนี้เลยนะครับผมผมจะไม่เคลื่อนนะครับผม
ธูปอยู่นี่มีอยู่ประมาณสามสิบกว่าดอก แต่ว่าไม่รู้นะคะคือก็คือสิจับ หลายคนว่าธูปมันก็มีตัวเลขอยู่แล้วใช่มันมีตัวเลขแต่ว่าเนาะ
อืม
เฮาสิจับเป็นตัวใดเท่านั้นเองอ้าวมาแล้วเด้อนี่ล่ะธูปดอกนี่ล่ะ
วันนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนผมมาตรงนี้ที่ไรแปลกทุกทีนะท่านผู้ชมครับมันรู้สึกว่าเหมือนวังเวงวังเวงไงก็ไม่รู้นะครับ
ไปปังไปเลยเอาเลยเนาะบ่าวสาวเนาะ
เอาเลยจุดเลย
เพิ่นสิมาไล่ก่อนเฮาสิบ่ได้
ฝากกันเหลือด้วยครับท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ฝนตกแน่นอนนะท่านผู้ชมครับคิดว่านะ
เอาตัวนี้ออกเนาะ
ตัวเก่าลมหมดเลยพี่ลมเลยลมเลย
อ่ะสาธุ
สาธุสามตัวตรงเด้อปูเด้ออ่ะอ่านะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาบอกกล่าวปู่โสมด้วยกันเด้อนะครับผมขอโชคขอลาภกับปู่นะครับผมบอกกล่าวปู่สะก่อนเนาะค่อยขอโชคน้ำเพิ่น
จ้ะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุเด้อแม่นางตัวนี้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าให้เจ้าหน้าแม่นางธรณีพร้อมด้วยปู่โสมผู้ศักดิ์สิทธิ์เมื่อนี้ลูกหลานช่อง YouTube เบาสักคักอโรดวิสุภาพรเป็นตัวแทนของ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศเด้อปู่เด้องวดว่าหัน เอฟ ซี เพิ่นก็มีโชคมีลาภนำปู่อยู่กะจักบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีถืกหลายถืกน้อยก็บ่ฮู้เด้อปู่เด้อ
อืม
เห็นไหมท่านผู้ชม
รับหูแล้ว
ปู่รับทราบแล้วนะครับผมงวดที่แล้วเขาทั้งเลขธูปทั้ง เซียมซีเด้อปู่เด้อมามื้อนี้ลูกหลานก็ว่าสิมาขอบอกกล่าวปู่นี่ล่ะถือโอกาสมาบอกกล่าวปู่ไว้ก่อนเด้อลูกหลานสิมาใหม่มากลางเว้นดอกปู่ก็สิเอาแนวกินแนวอยากมาให้ถวายปู่เด้อ
อืมอืม
คันแม่นปู่ เฮ้ยท่านผู้ชมเป็นหยังมีเมื่อกี้
ปู่เราว่าเราดีใจแล้วว่ะ
เฮ้ย
เราดีใจ
ท่านผู้ชม
เราดีใจที่บอกว่าเราว่า
มูเซว่าปูสิสิเทียมวีแดดเลยนี่
เราบอกว่าเราดีใจแล้วว่าเห็นบ่ลูกหลานได้โชคได้ลาภ
อ๋อ
เราว่า
โอ้ท่านผู้ชม ขนลุกเลย
เพราะว่าบ่าวศักดิ์บอกว่าสิเอานั่นมาให้ไง
แมน
สิเอามากลางเว้นอีกรอบ
มาคาเวนเดอปูเด้อเรือเสมามามื้อนี้
เออเฮ้ย
พาดคือปูยังแต่ว่า
ไปบ่าวศักดิ์ฝากบอกเร็วเร็ว
วันนี้ผมมีความรู้สึกว่า เย็นเยือกไหมพี่
เออ
แต่ได้ยินเสียงคนแก่เมื่อกี้เย็นเยือกไหม เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้
มีอย่างหรือเปล่า
ย
ยังพี่ เป็นหยัง
มันเย็นไหม
เนาะ
คือเย็นเย็นนะนี่วะ
เย็นจิบเยือกได้ไหนเมื่อกี้
เออ
เอ้า สาธุปู ลูกหลานมามื้อนี้ก็ขอโชคขอลาภเด้อปูเด้อมาบอกมากล่าวปูไว้ก่อน หาจังใดปูก็ไปเข้าฝันลูกหลานเด้อปูเด้อหาจังใดหยังก็ไปเข้าฝันหาอยากบอกโชคบอกลาภก็ไปเข้าฝันลูกหลานมื้อนี้ลูกหลานขอจุดธูปดอกเดียวจุดธูปเสี่ยงทายจุดธูปบอกกล่าวขอต่องวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ปู่ประทานตัวเลขมาสามตัวตรงๆในเลขธูปเด้อปู่เด้อให้เพิ่นออกว่าสิเป็นเพื่อนบ้านรัฐบาลไทยก็ให้ออกมาเด้อปู่เด้อให้เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็สิได้มาสร้างมาแปลงมา ถวายนั่นถวายนี่ให้ปู่ตัวแต่เพิ่นมีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อให้เพิ่นเบิดหนี้เบิดสินให้เพิ่นมีเงินมีทองใส่เด้อปู่สามตรงตรงวันนี้เด้อปู่เด้อเลขต้นงวดมื้อนี้ ลูกหลานก็บ่มีหยังหลายดอกไม้ธูปเทียนพร้อมด้วยน้ำชาน้ำขะน้ำเปล่านี่แหละพร้อมด้วยยาสูบม้วนใหญ่สามม้วน ของคือสิอกถึงใจปู่เด้อมื้อนี้สาธุ กินมาอยากเด้อปู่เอ้ย
มากินมาอยากกินแล้วก็ให้โชค กับลูกกับหลานเด้อปู่เอ้ย
วันนี้เรารอเลขโทษนะคุณผู้ชม
ลูกหลานเขาหูอยู่ดอกว่าบังหันปู่น่ะ ปู่เราดีใจ
แต่ว่าเมื่อกี้เย็นไหม
ปู่เราดีใจแฮง
เย็นเจี๊ยบเลยไหมพี่
เออ
ช่วงที่บอกปูเมื่อกี้ไหม โอ้ย
แม่ แม่กัดปูบ่ล่ะ
แม่ยุ่งยุ่งหลายครับ
แมงตัวน้อยๆแหม เออถูกปู่ มื้อนี้ลูกหลานก็ได้คำหมากคำพูดดอกไม้ธูปเทียน มามื้อนี้
จุดอะไรปูไว้ก่อนบุรี
มาบอกมากล่าวปู่ไว้แล้วเดี๋ยวสิมากลางเว้น ลูกหลานสิกลับมากลางเว้นอีกเอาผลไม้เนาะ
อืม
กับไก่ไก่ย่าง เอามาให้ปู่มา เซ่นไหว้ปู่
กินมายาเด้อปูเด้อมาสูบยาเด้อปูเอ้ย
มารอบนี้มันกลางคืนเนาะก็บ่ได้เอาของกินมาให้เอาแต่เครื่องดื่มน้ำชากับน้ำเปล่า
แม่นครับ
ขนมปัง
สามตัวตรงๆเด้อปูเด้องวดนี้ อย่าปิดอย่าบังเด้อปู
มีอะไรก็กินไปก่อนเด้อปู่เอ้ย
แม่น ว่าแต่ เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีลาภแล้วปู
ลูกหลานก็มีแต่ยาก
แต่ว่างวดว่าหันกับบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้กันหลายบ่ปูเอ้ย เฮืออยากได้อิหยังก็ให้ปูไปเข้าฝัน
แม่นเพราะว่า เอฟ ซีเพิ่นก็บ่ได้ตามคักได้เพราะว่า
แม่น
เพราะว่าไอ้ แต่เฮาห่างหายปู่โดน
แม่
แต่ก็ได้บอกมาอยู่ว่า ลักษณะลักษณะนี้เนี่ยจังได้กับปังแน่นอน
อืม
โดนๆเขามาเทื่อนี่
แม่น
อืม เราบ่นำซ้ำไปเข้าฝันบ่าวศักดิ์อีกมื้อนั้น
โอ้ยมันนั้นแล้วเขาฝันนี่เลยมัน ห่วย แม่นบ่นี่พี่ ฮะ เฮ้ย ท่านผู้ชมมี
มีหนูบ่
ท่านผู้ชมมีความคิดว่ายังไงหรือว่านก
หนูหนูขึ้นต้นไม้
มีส่วนมีส่วน ท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะท่านผู้ชม ผมว่างวดนี้ปังอีกแน่นอนนะครับผม ผมมีความรู้สึกว่า มันเย็นๆอะไรก็ไม่ทราบ
เอาจังซี่ซะบ่าวศักดิ์
หึ
ตาเศร้าเว้าก่อน
เศร้าจังได
บ่ต้องเว้าเลย
บ่ได้
เดี๋ยว ผู้เพิ่นเบิ่งตามว่าสิว่า ทำไม โวกเวกโวยวายจังซั่นจังซี้บ่าวศักดิ์
เออ แม่นครับผม
เออ
เดี๋ยวผมขอทำความเข้าใจก่อนนะครับผม
ตอน เออ
คือว่าวันนี้นะครับ ผมแปลตั้งแต่ผมเดินเข้ามาแล้ว ปู่นั่งแบบนี้นี่ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะท่านผู้ชม นะครับ สงสัยจริงๆว่า เพิ่นก็ลงมาเฮ็ดหยัง แล้วบ้านหลังเก่าของปู่ก็
แล้วผู้ใด แล้วผู้ใด เอาเพิ่นลงมา
ไม่รู้
เพราะว่าตอนนั้นจำได้อยู่ก่อนเฮาสิไปเฮาเชิญปู่ขึ้นข้างบนแล้ว
แล้วปู่ก็หันหน้าใส่ผมด้วยเมื่อกี้
เออ
เห็นไหมผ่านกล้องเลย ปู่หันแหวกลงมาเลย
เออ
หลังจากที่ปู่นั่งเฝ้าตัวเลขเลยถ้าปู่ได้หันหน้าใส่ตัวเลขนี่ ก็แสดงว่าเลยเสียวตัวเก่าป่ะพี่
ก็บ่รู้คือกัน ว่าเราอยากซื้อว่านั่นเห็นบ่ให้ไปแล้ว
อืม แม่น
มีคนเอาเป็นบ่
เออ
ซั่นเดะ
น่าจะใช่แบบนั้น
แต่ว่า แต่ว่าให้ให้แม่นแฮง สิบสี่กับ สองเก้าหรือเก้าสองนี่
อืม
เพราะกระดาษตัวนั้นไม่ได้มาจำไม่ได้นะแต่ว่า ธูปเนี่ยแปด สองเก้าหรือแปดเก้าสองตัวเดียวกันเพื่อนเราเป็นเด็กตัวเดียวกันนะ
อืม ท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับผมด้านหลังผมว่าฝนกำลังจะมาแล้ว
สุดปัง ฝ่าเหลื่อมแล้วรอแต่ธูปเนาะ
แม่เดี๋ยวไปเอากล่องมาเบิ่ง
รอแต่ธูป มาละสองตัว
เลขทูปน้องกัน นะครับตอนนี้มาแล้วสองตัวนะท่านผู้ชม นะครับเลขทูปมาแล้วสองตัวนะครับ สองตัวมาแล้ว นะครับ
สองเหล็กตัวนี้น้ำมันเลย
ตัวนี้เลขฝา เลขฝานะครับฝาเครื่องดื่ม สอง สามนะครับ อ่ะ ดูดูด้วยกันนะท่านผู้ชมนะครับ ขออนุญาตนะครับผม
บ้านเลขที่ปู่หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเนาะ
บ้านเลขที่ปู่สองเจ็ดซื่อๆเด้อครับผม
โอ้สองเจ็ดเฉยๆสองเจ็ด
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะท่านผู้ชม มา เบิ่งดีๆก่อนไม่จังไดเนี่ย เผื่อมีตัวเลขอะไรให้เราได้ดู เมื่อกี้วีบอกว่าเห็นตัวเลขตรงนี้
แม่นมองมองมองผมปูน่ะไหม
นี่เนาะ
เออ
เห็นตัวเลขอีหลี เห็นตัวเลขอยู่นี่อีหลี
ตัวไหนล่ะ
ปาด
เห็นเป็นตัวไหน
เดี๋ยวผมหันมุมกล้องดีๆก่อนนะท่านผู้ชม เบื้องจริงหนึ่งคือเป็นเลขเจ็ดนี่ไหม เฮ้ย
กา
เอ้า
กาน้ำไหม
วิ ตัวกาลงบ่วิ
บ่วิอยู่นี่
เอ้า
หรือว่าอยู่ในกามีตัวเลขบ่ว่าสัก
ท่านผู้ชม บ่รู้
ซองเบิ่งซองเบิ่ง เพราะว่า
ขออนุญาตนะท่านผู้ชม
มันสิมักออกอยู่ได
กาล่นได้จังได
มันสิมัก
คือยัง ลมบ่ได้แห้งปานนั้น
มันสิมักออกแบบจั่งซี้ได้มีหยังหล่นจั่งซี้นี่แต่เราส่องเบิ่งนี่มันมีตัวเลขอยู่ด้วยเผื่อมีตัวเลขนะ
อืม ขออนุญาตดูตัวเลขนะท่านผู้ชม มันแม่นตัวเลขป่ะ เดี๋ยวเด้อ ไม่มี
บ่มีแม่นบ่
อืม
แสดงว่าลม
อืม มดแดง หรือว่าลมพัดลงบ่ เออก็บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเบาๆบ่ได้เด้นี่
จ้ะ
เอาจั่งซี้วิ
ฮะ
ลมก็ลมเนาะ
จ้ะลมก็ลมล่ะลมลมพัด
อืมลมนั่นแหละลม
จะไปคิดหยังหลายเพราะว่า ยิ่งคิดยิ่งอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เผื่อมีอะไร
กาก็เก้า
หืม
กาก็เก้ากาเก้า
กาเก้าบ่
อืมอ้าว ไม่เคยเห็นคือเจ็ด เจ็ดหกว่ะ
แต่ว่า นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่มองนี่ปูนี่ เฮ้ย
หืม
นี่เป็นตัวเลขอีหลีตัวละ
ตัวไหนล่ะ
มันเลขเจ็ดนะครับผม ผมเห็นเป็น เก้าเจ็ดนะครับ ผมเห็นเป็นเก้าเจ็ดครับผมพี่น้องเห็นเป็นตัวใดเนาะ
ให้พี่เบิ่ง
นะครับท่านผู้ชมทุกท่านก็ดูผ่านกล้องนะครับผม
ให้
เก้าเจ็ด
เออเลขเจ็ดชัด
อืม เก้าเจ็ดนะครับหรือว่าหกเจ็ด
อืม
พาดปูไป คุณแน่นอนแต่ปู โชคเปิดลาภลูกหลานเด้อปูเอ้ย ปงปังเด้อปูงวดนี่ ปูแล้วเงียบ
ตัวนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะก็บ่อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นเชื่อแรงเนาะ จักสิว่าจั่งใด
อยู่ในพาน
แต่ว่าแต่ละสถานที่นี่มีแต่หม้องแบบเด็ดๆเลย
อยู่ในพาน
เป็นสถานที่ที่แบบ
ฮะ
แรง
อยู่ในพานก็คือมีตัวเลขอยู่เลยล่ะพี่
หือ
สอง อหย่างน้อนี่เนาะ ศูนย์บ่หรืออิหยัง
เอาให้ชัดๆปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานเห็น สิเป็นตัวใดก็ให้แม่นๆ
เอฟซีถ้าเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมคอมเมนต์บอกด้วยเด้อนะครับใครเห็นตัวไหนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเอามายังมีเลขธูปพี่
มาละมาเบิดละ
อ่ะเดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะท่านผู้ชมมาแล้วครับผมบาด
งามบ่
วิเลขคืองามเลยครับท่านผู้ชมนี่ดูเลยครับผมเลขสวยมากเลยครับวีตัวเลขยัง
เลขสี่บ่
ของคือบ่ใครชัดป่ะ
สี่ศูนย์เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
บ่สัก
พี่ปูหันหน้าใส่เลข
นี่หยังในรูปในในหุ่นปั้น
ฮะ เฮ้ยท่านผู้ชมอุ้ยเอาจริงนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมผมรู้สึกว่าแปลกๆแล้วนะครับผมว่าแล้วพี่
เริ่มสิแบบเริ่มสิบ่นิ่งแล้วนะ
ตกอุตส่าห์ว่าทำใจนิ่งๆเลยนี่
แมนป่ะบ่สัก
มีหนาแล้วเท้าเย็นเยือกไหมพี่
ป่ะป่ะเถาะ
วังวังที่ว่านั่งบอกปูหน่อยไหม
เออ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งดูทูบก่อนแล้วตอนนี้เลขตอนนี้ทูบก็เอียงมาหาปู่ด้วยนะท่านผู้ชมสี่ศูนย์สี่นะท่านผู้ชมครับหรือว่าสี่หนึ่งสี่นะครับผมเอ้าปู่แล้วคือแล้วหันหน้าไปหาตัวเลขเลยได้พี่
เออแล้วอยากซื้อให้เขาเห็นว่านี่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 ธูปอยู่นี่เลขตัวนี้เลขตัวนี้บ่
เนาะ ป้าที่โต
สี่ศูนย์
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อท่านผู้ชม
ศูนย์จะว่าเป็นหนึ่งใด
ครับบ่แน่
ก็บ่แน่เนาะว่าซั่นเนาะ
เขาไม่แน่ท่านผู้ชมครับ
อาจจะเป็นสี่หนึ่งสี่หรือว่า
สี่หนึ่งสี่
สี่ศูนย์สี่
แม่นให้ เอฟ ซี ก็เอาเพราะว่าเขาบอกเขาบอกเอาตัวอื่นเขาเอาแค่เลขธูปมื้อนี้
จ้ะ
นะครับ
แม่น
สาธุเด้อปู่เอ้ย
ฝนจะตกแล้ว
ลูกหลานได้ตัวเลขแล้วปู่มื้อนี้ก็ปู่หันหน้าใส่ตัวเลขปานนั้นอยู่บ่ได้แท้งวดนี่
แม่น ต้องปังแทงวันนี้ให้ปังๆเด้อปู่เอ้ย
แม่นครับผม จังใดก็ไปเข้าฝันลูกเข้าฝันลูกหลานเด้อปู่เด้ออยากได้หยังหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะถวายผลไม้ถวายไก่ย่างปู่
ค่ะ
ก็ค่อยติดต่อมาที่เบอร์โทรผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอีกครั้งหนึ่งตอนกลางวัน
ค่ะ เพิ่นอยากเซ่นไหว้ปู่ค่ะ
นะครับผมสิมา ถวายของให้ปู่เนาะนะครับผมใครอยากจะถวายอะไรก็ค่อยโทรหาผมนะท่านผู้ชมครับวันนี้เราขออนุญาตกลับบ้านแล้วนะท่านผู้ชมนะครับผมไปนะครับผมเดินทางนะท่านผู้ชมครับไปกราบปู่พี่ไป
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับลาเด้อปู่เด้อหลานเมื่อบ้านปู่เฮ้ยฝนกับสิตกค่ำหรอปู่สาธุสาธุครับผมอ่ะแล้วกลับบ้านกันนะท่านผู้ชม